ค่ะพี่น้องอีสานสะออน มื้อนี้พามาเอ็ดเชื้อเห็ดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เชื้อเห็ด เชื้อเห็ดระโงกเนาะค่ะเนาะ เห็ดระโงกขาว อันนี้ก็เชื้อเห็ดคือกัน จักมันหยังมันนงนงนาง พี่น้องเอ้ย ซื้อเห็ดมาไปข้างทาง นี่เลย ก็มีเห็ดปวก เห็ดปวกกะ มึงดู 100 ได้นี่นะ มึงดู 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 เห็ดเผิ้งกะเฒ่าจนบ่รู้สิเฒ่าจั่งใดแล้วค่ะ เนี่ย อันนี้ก็กำลังสิบาน เห็ดระโงกเขากำลังสิบาน ก็จะเลือกเอาที่ อันเห็ดปวกเนาะ ไว้แกงเนาะ เห็ดปวกเอาไว้ถ้าแกง อันนี้ขาเขาค่ะ ขาเขาสิบ่เอาเนาะค่ะเนาะ สิบ่เอาขา อันนี้ก็ดอกหนุ่มอยู่ มึงดูจั่งสิพิการบ่หรือจั่งใดนี่ เห็ดระโงกขาว อันนี้เห็ดไข่เด้อค่ะ นี่เห็ดไข่ แต่เฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ เห็ดไข่นี่แบบดอกสีขาวนะ ก็สิเอ็ดเชื้อคือกันค่ะ อันนี้ขาเขาจะบ่เอา นี่ละค่ะ ซื้อมาทั้งหมดแปดถุงเนาะค่ะเนาะ นี่ทั้งหมดแปดถุง ก็แกะออกแล้ว คิดพ้อว่าเอ็ดวิดีโอเบิ่งก็น่าสะดอก บ่ได้พบได้พ้อพี่น้องโดนแล้วเนาะค่ะ เราจะคัดเอา จะคัดเอาแต่ดอกเนาะค่ะเนาะ ขากะจักสิเอาไปเฮ็ดหยังดอก ก็สิแกงใส่หน่อไม้เท่านั้นตั๊ว มึงดู เห็ดระโงกขาว รุ่นนี้ล่ะค่ะ สปอร์กำลังทำงานได้ดีเลยนี่ค่ะ เนี่ย เราก็จะบ่เอาเนาะค่ะ เห็ดระโงกขาว บางคนเขาเจ้าก็ใส่เลยเด้อค่ะ อันเอ็ดตะเก้าก็เอาขาใส่นำ แต่วันนี้ก็ขาก็ บางอันก็สิเอา บางอันก็บ่เอาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าที่จริงค่ะ เชื้อเขาก็อยู่ในดอกพี้ล่ะค่ะ เห็ดระโงกขาว เห็ดระโงกโคกบ่นี่ เขาเจ้าว่าเขาเจ้าไปไต่เอากลางคืนว่าซั่น เขาเจ้าไต่กลางคืนซุมื้อซุมื้อยังเห็ดยังดอกบานได้อยู่ นี่ค่ะ ตั้งแต่ขานี่ก็ได้หม้อแกงหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ดอกบ่ได้บานปานใด เพิ่งบานนี่ล่ะค่ะ นี่เด้ เพราะว่า โอ้ย เอา มีแต่เห็ดระโงกเฒ่า มีแต่เห็ดระโงกบาน เขาว่าจั่งซี้แหละ ว่านำเขาเจ้า อันนี้บ่ได้บานแฮงปานใดเนาะ เขาเจ้าเก็บก็สิบ่บานล่ะ แต่ว่ามันอยู่ในถุงในหยังก็สิบานล่ะ ถ้าเห็ดอันนี้มันก็ มันต้องน็อกไว้เนาะ นี่ดี ดอกเขาก็บ่แนะนำปานใดหรอกค่ะ เพิ่งบานเนาะ อันนี้จะเอาแกงก่อนนะ มันได้แค่ 80% หนึ่งค่ะนะ นี่นะ นี่นะ เนี่ย เลือกเอาเท่าที่นั่นแหละ นี่เห็ดระโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย ที่จริงจะได้เห็ดแต่เห็ดระโงกเหลืองนั่นแหละ บัดนี้ อันนี้เอาไว้เบิ่งซะก่อน อันนี้เอาไว้เบิ่งซะก่อน ถ้าเกิดว่ามันล้างแกงบ่ได้ก็คือสิเอ็ดคือกันล่ะค่ะนี่ ถ้าล้างแกงบ่ได้ก็จะเอ็ดเชื้อคือกันล่ะค่ะ อันนี้เพราะว่ามันก็เพิ่งบานเนาะ มันก็บ่ได้เต็มที่ปานใด อันที่เต็มที่ก็คือจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่แบบนี้คือเต็มที่แล้ว เขาจะว่าเบิ่งปะเบิ่งอันนี้มันนี่ ถ้าเห็ดระโงกเหลืองก็จะให้ดอกเขาแก่นะ สีเหลืองแก่ ตัวนี้แก่จนมุ่น แก่จนมุ่นแล้วนี่ค่ะ สีเขาเหลืองแบบนี้แหละ นี่คือดอกได้การเลยค่ะ ดอกเชื้อเหลืองรุ่นนี้ ไปค่ะพี่น้อง เราจะไปปั่นบัดนี้ นี่ก็คือเชื้อเห็ดเนาะค่ะเนาะ เชื้อเห็ดที่ข้อยหมักไว้ แล้วข้อยก็เอาไปใส่ต้นยางแหน่แล้วล่ะค่ะ อันนี้หมักจาวปวกเนาะค่ะเนาะ ก็คนแต่มื้อนี้บ่ทันได้คนอยู่ค่ะ เพราะว่า นี่ค่ะ จะคนให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ คนไปทางเดียวกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็หมัก อันนี้เป็นเชื้อเห็ดเผิ้งเนาะค่ะเนาะ เห็ดเผิ้งข้าว อันนี้จะเป็นจาวปวกกับเห็ดระโงกค่ะ แต่ก็จะเทใส่กันเนาะค่ะเนาะ เขาบ่มีถัง เขาจะเทสองอันนี้ใส่กัน แล้วก็จะเอาเชื้อเห็ดอันนี้ใส่อีก มึงดูพี่น้องความเข้มข้นของเห็ด เชื้อเห็ดข่อย สิหมักสูตรเข้มข้นแล้วเนี่ยนี่ค่ะ คุณน่ะ เชื้อเขาเนี่ย ก็สิหมักใส่ถังนี้เนาะค่ะเนาะ จะใส่น้ำฝนเนาะค่ะ จะปั่นแล้วก็จะใส่น้ำฝนเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ สิใส่น้ำตาลเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง น้ำตาลทรายแดง เขาสิใส่นี่ น้ำตาลทรายแดง เขาซื้อมานี่ อันนี้ฮอดโลอยู่บ่ ประมาณครึ่งโลแหละค่ะ นี่ 500 กรัมเนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณกิโลหนึ่ง อันนี้ก็กากน้ำตาล กากน้ำตาลนี่ค่ะ เป็นถังตักกากน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวข้อยสิปั่นก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ปั่นกะ ก็สิเอาอันนี้ใส่นะคะ ทำเชื้อเห็ด เขาอยากใส่เสื้ออีหยังเห็ดอันไหนเขาก็ปั่นใส่นำกันนี่แหละค่ะพี่น้องเป็นอันเดียวกันไปเลยนี่ เห็นบ่ค่ะ ยัดลงไปเลย พอปั่นจืดจืดจืดแป๊บเดียวมันก็ เดี๋ยวค่ะเห็นดิเขาจะเอาน้ำใส่เนาะค่ะเนาะ เขาสิปั่นใส่น้ำเขาใส่น้ำฝนเนาะค่ะพี่น้อง ฝนก็แห้งตกแน่พอดีลอกน้ำฝนไว้น้ำค่ะ นี่ค่ะก็สิน้ำฝนเนาะค่ะ สิมาเทใส่เลย
ปลาปิ้งไม่ใช่
เอาบิดนะแม่นี่ โอ้น้ำสิบ่หลายโพดบ่เนี่ย
บ่หลายใช่
เดี๋ยวเอาลองมาซ้ำ ซ้ำเดี๋ยวกัน เอาจะอาจจับ จับดี จับนิ่งๆนะ เอา แล้วขาวๆเสื้อเห็ดอ่ะ สิไปลมลุก โอ้เข้มข้นขนาดเลย เอามาทายมาเบิ่งเลย เนี่ย คุณอ่ะ ป๊าดกลิ่นหอมใช่ปะ กลิ่นหอมขนาดเลยพี่น้องเอ้ยกลิ่นหอมเห็ด แล้วใส่ถังกัน ใส่ถังเก่านี่แหละ อันนี้คือเห็ดผึ่งนะนี่ เห็ดผึ่งเห็ดหยังใส่น้ำกันมาเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นอันนั่นไปเลย โอ้ย ตกซะเนาะ <laughs> เครื่องปั่นเลยตกซะเนาะ มันมีสายไฟอยู่นี่ก็เลยมาเอ็ดอยู่หม่องนี้ค่ะ ก็สิ เอาลงข้างล่างสายไฟค่ะพอถึง ละเอียดขนาดเลยบัดนี้ เนี่ย ละเอียดแน่บ่ละเอียดแน่เนาะค่ะเนาะ เอาหยาบๆน้ำแน่ เอามนๆหยาบๆน้ำแน่ อะไรสไตล์สไตล์ เอ็ดคลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะ เอ็ดคลิปสั้นๆ ไปข้างทางพี่น้องเอ้ยก็เลยเห็นเห็ดไหม โอ้ยขับรถมาผัดเห็ดกองเจ๊งเพ่งอยู่ข้างทางพี่น้องเอ้ยก็เลย เห็นก็เลยว่าโอ้ยคิดพ้อ เอ็ดเสื้อเห็ดก็น่าสะดอกฝนก็ยังตกดีอยู่ พี่น้องจะดอกใหญ่เลย ดอกใหญ่ก็มีดอกน้อยก็มี ก็ใส่จนเบิดพุ่นละค่ะ ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิเอ็ดให้เบิ่งต่อไปขั้นตอนต่อไป ตอนนี้ก็สิปั่นก่อนเด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็สิปั่นไปสักก่อนปั่นให้มันแล้วแล้วก็จะสิเอ็ดขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งการเลือกเห็ดแล้วว่าหันเลือกเห็ดอันว่าดอกเห็ดเอาขนาดใดเนาะค่ะ เอาลูกคำตำนะลูก ผมเห็นนะอัน หยุดด้วย ให้มัน เข้มข้น หยุดลูก นี่ค่ะพี่น้องปั่นแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ จะได้ประมาณนี้ละเข้มข้นขนาดนี้ค่ะเห็นปะ มันเขาก็สิเทน้ำตาลทรายแดงลงไปเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลทรายแดงแบบผงเด้อค่ะข่อยเอาแบบผงเนาะแบบบ่ผงก็มีเนาะ เทไปเลยค่ะนี่ ครึ่งกิโลเนาะค่ะเนาะ ก็สิบ่ครึ่งบ่ได้ประมาณ4 ขีดนี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นกากน้ำตาลคือกัน อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงอันนี้เป็นกากน้ำตาล ก็กะซะเลย ประมาณจักแก้วนึงนี่แหละ ก็ใส่ประมาณจักแก้วหนึ่ง ใส่ตามใจชอบ เพราะซั่น <laughs> บ่แม่นเด้อค่ะ คนกันนะคะ สูตรนี้ไม่มีที่ไหนเข้มข้นไปกว่านี้แล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้ย หอมขนาดนี้พี่น้องเอ๋ย หอมกลิ่นเห็ดทั้งหอมกลิ่นกากน้ำตาล เฮาก็สิมาคนซุมื้อซุมื้อล่ะค่ะ คนไปทางเดียวกันนี่ล่ะ มาจากอาทิตย์หนึ่ง ก็สิเอาไปใส่ต้นยางเนาะค่ะเนาะ อาทิตย์หนึ่งก็ได้ผลแล้ว เนี่ย เอาสิเติมน้ำอีกอยู่ได้เลยค่ะ บ่ได้น้ำมีส่ำนี้ได้น้ำ บ่ได้ใส่น้ำอยู่นะ เอาน้ำใส่ก็สิคนอีก เพราะเขาเข้มข้นเกินไป ก็สิใส่น้ำอีกอยู่ค่ะ เอาน้ำล้างเห็ดมาใส่อีกอยู่ค่ะ ก็สิใส่ส่ำนี้แหละค่ะ ก็สิไปปิดฝาไว้เนาะค่ะเนาะ ก็สิปิดกึบๆไว้ หาพลาสติกมาคลุมไว้เนาะค่ะ เนี่ย เรียบร้อยค่ะพี่น้อง การเฮ็ดเชื้อเห็ด ตัวกากน้ำตาลเขาก็ว่า นี่ น้ำตาลทรายแดงมันกากน้ำตาลเนาะ ใส่ 4 ขีด โอ้ย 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 บ่ได้ เจ้าของมันได้เปิด เปิดแล้วใส่ก่อน ย้านบ่พอ เพราะว่าเห็ดข่อยหลายเนาะ อันนี้ค่ะ เอาไปให้ เอาไปเลี้ยงเชื้อได้นี่ค่ะ ซุมนี้ค่ะ กากน้ำตาลเนี่ยไปเลี้ยงเชื้อได้ ใส่เบิดก่อนนะกิโลหนึ่ง เพราะว่าเห็ดข่อยหลายอยู่ มันนิดนึง ส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมาคนซุมื้อซุมื้อยามมื้อเช้าแล้วค่ะ ตื่นขึ้นมาก็มาคน ตื่นขึ้นมาก็มาคน คนทุกมื้อทุกมื้อเขาก็สิได้อยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณนี้แหละ อันนี้ข้อยก็เอาอันเชื้ออันนี้ใส่อีก เอาใส่อันปั่นโถหนึ่งค่ะนะ โถหนึ่ง คือว่าอันโถปั่นหนึ่งค่ะนะ เขาเอาใส่ เอาเชื้อเห็ดระโงกใส่อีก กากน้ำตาลใส่อีกก่อน เลี้ยงเชื้อเขา ตื่มเชื้อเข้าไปอีกเนาะค่ะเนาะ จากที่มีเห็ดระโงก เห็ดเผิ้ง เห็ดปวกละค่ะ หม่องนี้ เพราะข้อยเอาจาปวกมาใส่นำ เนี่ย เขาก็สิได้มีเห็ดหลายขึ้น หลายชนิดเพิ่มขึ้นเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ